สวัสดีค่ะ มาพบกับ Ford by บุ้งเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะบุ้งอยู่ที่ Ford เกษตรนวมินทร์นั่นเองจ้า วันนี้นะ พามาดูรถข้างหลังนะคะคันหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะที่บุ้งเอามาแต่งค่ะเป็นตัว nextgen everest นะคะ เป็นไทเทเนียม 4x4 นั่นเองค่ะ ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 1,874,000 บาท แต่ แจ้งก่อนตัวนี้นะ เอามาเปลี่ยนใหม่ทั้งชุดเลยนะคะ ส่วนเรื่องราคาไงเดี๋ยวคุยกันหลังไมค์อีกทีนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวบุ้งจะพามาชมนะคะ ว่าเขาแต่งอะไรบ้างนะคะอ่ะอย่างที่เราเห็นเลยนะคะ เรา custom ใหม่นะคะ ทั้งชุดเลยนะคะ เปลี่ยนฝากระโปรงตัวฝากระโปรงนะคะ เราขึ้นรูปใหม่นะคะ ซึ่งตัวนี้มันสามารถใช้งานได้จริง ๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะสวยงามจริง ๆ เพราะว่าตัวนี้มันตัวรับลมเข้าไปนะคะ มันระบายลมออกทางด้านบนได้เลยนะคะ แล้วตัวกระจังหน้าค่ะ เราก็ใส่เป็นตัวแบบว่าที่แบบ F font FORD แบบนี้หล่อๆ แบบนี้เลยนะ มาพร้อมกับไฟที่เป็น LED ทางด้านบนถึง 3 จุดกันเลยทีเดียว แล้วก็ตัวนี้เรายังคงกล้องหน้าเหมือนเดิมนะ อ่ะกล้องหน้าจะอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือตัวนี้จริงๆ สเปคของเขาก็จะมีกล้อง 360 องศารอบคันนั่นเองค่ะนะคะ แล้วก็ตัวชุดกันชนค่ะ ชุดกันชนเราก็ทำมาใหม่เลยนะคะ ให้มันรองรับกันนั่นเองค่ะนะคะ แล้วก็ในตัวชุดกันชนค่ะ ก็จะมีไฟ double LED แบบนี้นะคะ2ก็คือข้างละ2จุดอะก็คือ2ข้าง4จุดนั่นเองค่ะ มันสามารถใช้งานได้จริง ๆ นะ ตัวไฟค่ะ เป็นไฟแบบออกแบบใหม่นะคะ เป็นไฟวีแลนซึ่งแบบสวยๆ แล้วคือให้มันเข้าชุดกันแบบนี้เลย แล้วอีกอย่างหนึ่งตัวนี้เป็นชุดของแท้นะคะอ่ะแล้วก็ด้านข้างค่ะ เราก็ขึ้นรูปมาใหม่นะคะ ก็คือจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งแบบถ้าดูจริงๆอะค่ะ body เขาจะใหญ่มากๆเลยนะคะ คุณลูกค้านะมาพร้อมกับตัวซุ้มล้อนะคะ เข้าชุดกันเลย และอีกอย่างหนึ่งจะมีไฟ LED ทางด้านนี้ค่ะ มันใช้งานได้จริง ๆนะคะ คุณลูกค้า ตัวนี้ เราทำการ wide body เรียบร้อยแล้ว เราก็เลยต้องทำการเปลี่ยนล้อแม็กและยางนั่นเองจ้า ตัวล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กของตัวเลนโซนั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวยางนะคะ จะเป็นยาง oversize นะคะ ขนาด 35คูณ12.5 R20 นั่นเองนะคะ ด้วย off ลบ24 นั่นเองค่ะ คุณลูกค้า ก็จะ off ลบลึกนิดๆหน่อยๆนะคะ ตัวนี้พอเราทำการเปลี่ยนยางอ่ะ เราเลยต้องเปลี่ยน ปีกนกนะคะ ก็คือเป็นปีกนกของ Profender นั่นเองค่ะ พร้อมกับตัวชุดยกขึ้น 2 นิ้วนั่นเองค่ะนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ คุณลูกค้าเราจะใส่ตัว sub tank ซึ่งเป็นของ Profender นะคะ ตัวนี้สามารถปรับได้ถึง 8 ระดับกันเลยทีเดียวนะคะ เพิ่มความนิ่มนวลนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาคุณลูกค้าขับอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ มันก็จะแบบ องศารถอะไรเงี้ยมันก็จะดีขึ้นนะคะเพราะว่าเราทำอยากใส่การใส่ยางที่เป็น oversize แบบนี้นะคะเราตัวนี้ค่ะก็คือกล้อง360องศารอบคันก็ยังอยู่ใต้นี้เหมือนเดิมนะคะแล้วก็จะมีไฟส่องสว่างที่พื้นให้ ตัวนี้คุณลูกค้าชอบแบบ ดำทั้งคันเนาะเราก็เลยใส่ตัวครอบกระจกเข้าไปที่เป็นสีดำเข้าไปให้ด้วยนะคะใส่ครอบ ที่เป็นครอบมือจับนะคะก็คือเราปิดตรงที่เป็นโครเมียมทั้งหมดเลยคุณลูกค้านะเพิ่มความสวยงามเนาะทางด้านบนค่ะเราก็ใส่ตัวคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ทำการทำสีราวหลังคาข้างบนนะคะ เพิ่มความสวยงามเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะตัวนี้ทำการเปลี่ยนบันไดข้างนะคะเป็นบันไดข้างของตัวแฮมเมอร์นั่นเองค่ะ ทางด้านหลังนะคะเราก็จะขึ้นรูปใหม่เช่นเดียวกันเห็นไหมคุณลูกค้ามันทำให้ body รถอะดูใหญ่มากยิ่งขึ้นแต่จริงๆอะค่ะก็คือตัวเนี้ยคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะว่าพอเปลี่ยนยางมาปุ๊บมันจะขับไม่ดีจริงๆมันขับดีเหมือนเดิมแล้วค่ะเพราะว่าตัวนี้เรามีดิสเบรกให้คุณลูกค้าถึง4ล้อแล้วก็ระบบความปลอดภัยทั้งหมดยังอยู่นั่นเองนะคะมาต่อทางด้านหลังได้เลยค่ะด้านหลังนะคะตัวกิมมิคของเขาเลยจะเป็นตัวไฟท้ายซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของตัว Everest เลยนะคะแล้วก็ยังคงอยู่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมาพร้อมกับตัวอะคริลิกนั่นเองค่ะนะคะอะคริลิกฝาท้ายแบบนี้พร้อมกับตัวกล้องหลังนะคะแล้วก็เซ็นเซอร์นั่นเองค่ะนะคะมันจะทำงานคู่กันเนาะอ่ะ เดี๋ยวพาต่อด้านในนิดเดียวค่ะ ตัวด้านในนะคะเราก็ยังคงเดิมเนาะตัวนี้ก็คือจะเป็น ไฟหน้านะคะซึ่งเป็นไฟหน้าแบบออโต้นั่นเองค่ะนะคะจริงๆแล้วก็คือตัวไฟที่เราทำการเปลี่ยนมาค่ะมันจะใช้เป็นไฟหน้าออโต้ได้เหมือนเดิมนะคะตัวนี้เป็นปุ่มกดสตาร์ทเรียบร้อยแล้วพวงมาลัยไฟฟ้า 100% นะคะแล้วก็หน้าจอหลังพวงมาลัยขนาด 12.4 นิ้วนั่นเองค่ะนะคะหน้าจอกลางค่ะขนาด 12 นิ้วนั่นเองค่ะนะคะมาพร้อมกับตัว Wireless Charge แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหน้าจอกลางค่ะสามารถเชื่อมต่อ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ได้ด้วยนะคะแล้วก็เกียร์ไฟฟ้าค่ะซึ่งเป็น e-shifter นั่นเองค่ะนะคะให้ความแม่นยำแล้วก็ใช้งานง่ายนะคะคุณลูกค้า แล้วก็เป็นเบรกมือไฟฟ้าค่ะแล้วก็ปุ่มกลมๆที่เราเห็นคือ driving mode นั่นเองค่ะก็คือจะเป็นขับ2ขับ4อะไรเงี้ยค่ะนะคะ ตัวนี้เป็น ที่ควบคุมแผงข้างประตูนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเบาะหนังค่ะจะเป็นเบาะหนังนะคะแล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้านะคะคู่หน้าสามารถปรับได้ถึง8ระดับกันเลยทีเดียว อ่ะเป็นยังไงบ้างคะคุณลูกค้าที่บุ้งพาชมแบบนี้แล้วนะคะคุณลูกค้าคนไหนนะคะสนใจรถยนต์ Ford นะคะไม่ว่าจะรุ่นไหนก็แล้วแต่นะคะติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างมาได้เลยค่ะถ้ายังไงนะคะวันนี้บุ้งลาไปก่อนกับเจ้าคัน F150 ที่ใส่ในตัว Everest แบบนี้เลยค่ะแล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ